หลอกก็บอกเลขแม่นด้วยเนาะ บอกมีงวดนี้ขอให้ได้สามตัวเด้องวดที่แล้วเอาสองตัว อ่ะน้องอาเธอร์จะจับแล้วนะครับ
น้องอาเธอร์กันนะครับว่าน้องอาเธอร์ได้เลขอะไรนะครับมาลุ้นกันนะครับ
อ่ะเสี่ยงกันอีกเอาเหมือนงวดที่แล้วเด้อลูกเด้อ
พ่อแม่พี่น้องก็ตั้งคน
สาธุสาธุลูกอัตเซจะมีแต่จันอ่ะล้วงมาแล้วครับล้วงมาแล้วลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ล้วงมาแล้วครับเอ้ย
ให้น้องดู
ได้เลข
ได้เลขเก้า
ครับเลขเก้าครับ
ได้เลขเก้านะ
เอาลงอีกลูก
น้องอาเธอร์ได้เลขเก้านะครับ
ไข่ ล้วงปิงปองนะครับเลขตัวแรกได้เก้า
ปึ๊บได้เลข แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ที่มาจากไหนนะ
มาจากสนมค่ะ
สนม งวดที่แล้วลูกจับปิงปองได้ ได้กี่ตัวได้สองตัวหรือสามตัว
สามศูนย์นะคะ
ได้สามศูนย์เลยอ๋อ ครับ วันครับ
เอาไปถวายถึงไหนบ่
ได้ได้ครับผมได้ครับ
เราบนไว้ก็เหมือน ประมาณว่าแบบ ไม่น่าจะเข้าหรือเปล่าก็ลองลองบน ลองบนเล่นๆนะเข้าจริงๆเลยก็มาแค่
ครับ
นะครับในช่อง ยูทูบ ครับผม
อืม ลองบนเล่นๆบนอะไรนะเล่า
ถ้าถ้าได้ถูก ถ้าได้ถูกเลขจากหลักกิโลนี้เดี๋ยวจะมาถวายด้วย
อ๋อครับ
หนึ่งร้อยขวด
หนึ่งร้อยขวด
แล้วก็ให้ลูกจับปิงปองให้
อ๋อก็เลยจับได้สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์เลยอ๋อ เดี๋ยวงวดนี้จับอีกเนาะ
ติดตามนะครับทางเพจไอ้พองเก้าเก้านะครับ
เดี๋ยวงวดนี้จับโอเค เดี๋ยวจะดูว่าส่วนคนนู้นนะครับคือเด็กคนนู้นนะครับที่ จับ ปิงปองนะครับได้ศูนย์สามศูนย์นะครับคุณผู้ชมเมื่องวดที่แล้วเนาะ วันนี้นะครับก็เดินทางมาแก้บนนะครับที่ศาลตะเซศาลเยมี ศาลตะจันนะครับเดี๋ยวงวดนี้จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับที่หลักกิโลตะเซดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับวันนี้ผู้คนนะครับก็เยอะเสื้อตัวนี้คุ้นๆนะครับ
เสื้อตัวนี้คุ้น
คุ้นๆดูเสื้อมาจากไหนนะนี่โอ้ช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ คนสุรินทร์ทีวีสังเกตได้นะครับต้องมีตราแบบนี้เด้อนี่เด้อนี่ วัวไถนาวัวไถนา
ครับผมเห็น
ตาวัวไถนา
ของแท้เลยนี่ครับ
ของแท้ของแท้ดูด้านหลังหน่อย อ๋อช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ
เสือไฟน้อนี่
เสือไผ่น้อนี่เนาะ อ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับชมกันต่อนะครับนะ ที่นี่เลยนะครับเราจะมาดูกันต่อสำหรับ คุณแม่ลูกอ่อนนะครับที่ จับที่ให้ลูกจับ ปิงปองได้ เลขคือเลข ว่าถูกสามศูนย์นะครับเดี๋ยวงวดนี้เราจะมาขอต่อ ดูว่าคุณแม่จะบน ว่าอะไรเนาะ แล้วก็ลูกเขาจะจับได้เลขอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาติดตามกันนะครับทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสาธุสาธุมาแล้วตัวเล็ก อ่ะนั่งลงลูกสวัสดีครับสวัสดีครับน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย ยิ้มหวานหน่อยลูก นี่ เดี๋ยวงวดนี้จะเอาโชคให้แม่อีกไหม ฮะ จะเอาโชคให้แม่ให้แม่ให้ยายอีกไหมจ๊ะ เอาให้อีกเนาะ จ้ะอ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับว่าน้อง จะ จับเลขได้เลขอะไรน้องชื่ออะไรเนาะ น้องชื่ออะไร
อาเธอร์
อาเธอร์ น้องอาเธอร์นะครับคุณผู้ชมนะครับดูนะครับว่าน้องอาเธอร์นะครับจะจับได้เลขอะไรสำหรับงวดนี้นะครับเมื่องวดที่แล้วนี้น้องอาเธอร์จับได้สามศูนย์เนาะ แล้วก็เอาน้ำแดงมาเก้าขวดโอ้เก้า
ในน้องอาเธอร์
เก้าโอ้ร้อยขวดน้ำแดงมาร้อยขวด นะคะเธอ
อันนี้ แม่เขาใช่ไหม
แม่น้องอาเธอร์นะครับได้เลขงวดที่แล้ว
ได้เลขงวดที่แล้ว
ครับ
ได้เลข
ได้เลขสามศูนย์แม่เขาไปซื้อก็ถูก
จกไหไหม
ใช่จกไห
จกที่ในไหได้เลขสามศูนย์
คนโน้นนะครับ
นั่งอยู่โน้นนะครับส่วนน้อยๆนะครับก็วันนี้คุณแม่ก็เดินทางนะครับเดินทางมาแก้บนด้วยน้ำแดง
ร้อยขวด
หนึ่งร้อยขวดครับก็ทั้งหมดสี่แพ็คนะครับก็นี่นะครับหนึ่งร้อยขวดครับน้ำแดงหนึ่งร้อยขวดครับก็ได้นำเดินทางมากับน้องอาเธอร์แล้วก็ญาติญาติครับมามาด้วยกันนะครับหลายๆคนนะครับก็หวังจะได้เลข กับน้องอาเธอร์ครับ
ครับ
มาลุ้นดูว่าน้องอาเธอร์เนี่ย จะ จกไหในครั้งนี้ในรอบนี้
ได้เลขอะไร
จะได้เลขอะไรครับมาติด
ครับเดี๋ยวขอผมไปหาน้องอาเธอร์ก่อนนะครับ ครับโอ้โหน่ารักจังเลย น้องผิวขาวจังเลยเนาะ
ทำไมทำไมทำไมรุมรุมรุมถ่ายน้องอาเธอร์กันหมดเนี่ย อ๋ออันนี้คุณแม่นะครับ
เดี๋ยวอ่าได้อีกสักครู่อีกสักครู่น้องอาเธอร์ก็จะจะจับให้
นี่เนี่ย
จะจกไห
น้อง
จะจะจกไหกับคุณแม่
พองเก้าเก้าให้หน่อย
จ้า
คุณแม่นี่ได้โชคได้ลาภกับลูกนะ
ตัวนี้ตัวนี้มาแก้บนนะครับ
น้องก็ทำยังไงครับงวดที่แล้ว
ล้วงไห
ล้วงในไห
ล้วงในไห
ได้จุดธูปเสี่ยงไหม
ไม่
ไม่ได้จุด
ล้วงไหอย่างเดียว
ล้วงไหอย่างเดียวน้องเป็นคนล้วง แม่คนซื้อ หรือว่าใครซื้อ
อ่ะน้องอาเธอร์จะจับแล้วนะครับ
น้องอาเธอร์กันนะครับว่าน้องอาเธอร์ได้เลขอะไรนะครับมาลุ้นกันนะครับ
อ่ะเสี่ยงกันอีกเอาเหมือนงวดที่แล้วเด้อลูกเด้อ
พ่อแม่พี่น้องก็ต่างคนต่าง
สาธุสาธุลูกอาตาเซจะมีตาจันอ่ะล้วงมาแล้วครับล้วงมาแล้วลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ล้วงมาแล้วครับเอ้ย
ให้น้องดู
ได้เลข
ได้เลขเก้า
เลขเก้าครับ
ได้เลขเก้านะ
เอาลงอีกลูก
น้องอาเธอร์ได้เลขเก้านะครับ
ไข่
น้องปิงปองนะครับตัวแรกได้เก้า
ปึ๊บได้เลขอะไรนะเลขสาม
เก้าสาม
เก้าสาม
เอาอีกตัวหนึ่งเลย
เอาเอาอีกไหมลูกหรือว่าจะเอาแค่สองตัว
โอ้ยทางนี้ก็อยากจกเหมือนกันนั่น
เอาอีกตัวหนึ่งเอาให้เป็นสามตัวเลยจะได้เยอะๆเก้าสามหนึ่ง
ทางหลังจกด้วยนะ เก้าสามหนึ่งนะครับกับตัว
เก้าสามหนึ่งนะครับ
หกหกตัวนะ
ไม่เอาเอาแค่สามตัวนะครับน้องอาเธอร์
ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเพราะว่าแอดไม่มีอุปกรณ์นะครับ
ครับอ่านะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่คือเลข
กำลังเรียง
เลขน้องอาเธอร์นะครับที่จับได้จับได้ตัวนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับก็คือเลขเก้าสามหนึ่งนะครับเก้าสามหนึ่งนะครับนี่นะครับอ่ะแคปไว้เลยเนาะแคปไว้เลยครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับเขาก็ลุมกันแล้วนะครับ เลขน้องอาเธอร์นะครับที่จับได้นะครับก็คือเลข เก้าสามหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับเมื่องวดที่แล้วนี่เข้าเต็มๆนะครับสำหรับน้องอาเธอร์นะครับนำน้ำแดงมาร้อยขวดมาถวายตาเซยามีตาจันนะครับที่หลักกิโลเฮียนดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับก็ขอบคุณกันแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับน้องอาเธอร์คนรูปหล่อเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผู้ชายทำไมหล่อแท้ผิวเนี่ยหล่อก็บอกเลขแม่นด้วยเนาะบอกมีงวดนี้ขอให้ได้สามตัวเด้องวดที่แล้วเอาสองตัวยิ้มไหมลูก ยิ้มหวานหน่อยลูกยิ้มหวานหน่อยน่ารักจังเลยกี่ขวบวะนี่ครับ
ขวบขวบสี่เดือนค่ะ
ขวบสี่เดือนจ้ะจ้ะจ้ะงวดนี้ได้เก้าสามหนึ่งนะลูกนะขอให้ตาเซยามีตาจันจงให้ออกตัวนี้ด้วยเถิดเนาะน้องอาเธอร์จะได้มาอีกจะได้มาแก้บนอีกงวดนี้บนงวดนี้บนอะไรไว้บ้างอะ
ยังไม่บอก
ยังไม่บอก <laughs> อ่ะโอเคยังไม่บอกนะเดี๋ยวให้ออกก่อนค่อยบอก
แน่
<laughs> ให้ออกก่อนค่อยบอกเด้อนะครับอ่ะขอบคุณน้องอาเธอร์มากๆเลยจ้ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับลูกสวัสดีครับน่ารักจังเลยลูกเดี๋ยวโหเดินไปแล้วไปไหนลูกอ๋อเจ็บเจ็บนู่นตาเซอยู่นู่นลูกตาเซยังมีตาจันอยู่นู่น อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆกันนะครับที่ศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจันนะครับหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับก็ถือว่าให้โชค กับคุณผู้ชมหรือว่ากับ เอฟ ซี นะครับทาง ทางช่องนะครับ YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้กับคนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณอานะครับที่เดินทางมาจาก ต่างจังหวัดนะครับหลายๆจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ก็ ก็เดินทางมานะครับ ทางโน้นนะครับพี่รุ่งนรินทร์ พี่รุ่งนรินทร์เมืองตำไรก็เดินทางมานะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ก็จะมาสีซองให้กับ ร่างทรงปู่อุดมนะครับ จุกระ สวัสดีครับนี่พี่กันสุดานะครับ กันสุดา แล้วก็ฝั่งโน้นอาจารย์อาจารย์ไง อาจารย์รุ่งนรินทร์ รุ่งนรินทร์เมืองตำไรของไพโรจน์ซาวนะครับก็เดินทางมานะครับอขอบคุณหลายๆ <laughs> อ่าโอเคนะครับวันนี้เราจะได้ชมกันตรึมกันสดๆนะครับซึ่งค่ายไพโรจน์ซาวก็มารุ่งนรินทร์เมืองตำไรนะครับ
โซสได
โซสได
โซสไดกับอะไรจะเรียบซูร
อ๋อจำเรียบซูนแปลว่า
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีอ๋อ
ภาษาอาเซียนอาเซียน
อาเซียนครับขอบคุณพี่รุ่งนรินทร์มากๆเลย
วันนี้มามามาด้วยใจ
มาด้วยใจ
ได้ยินว่าตาเซ
ตาเซยายมีตาจันอยากชมกันตรึม
ชมกันตรึมก็เลยมา
มาเลยโอเค
เดินมาไกลฮะจากอุบลราชธานี
เอ้ย ใช่นี่พี่รุ่งนรินทร์นะครับพี่รุ่งนรินทร์อยู่ค่ายไพโรจน์ซาวสมัยแต่ก่อนเนาะอยู่ค่ายไพโรจน์ซาวแต่เดี๋ยวนี้มาทำอิสระแล้ว
อิสระครับเป็น ศิลปินอิสระ
ศิลปินอิสระแล้วโอเค เดี๋ยวหาที่นั่งให้พี่รุ่งนรินทร์ก่อน
หาที่นั่งก่อนครับผม
ครับโอเคครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ